นิยายน้ำดีจากอีลาบอส เมื่อแฟนยกฉันให้เจ้าหนี้สุดโหดณบ้านเบนจามิน นายครับ คือผมมีเรื่องจะปรึกษา ยุ ลูกน้องมือขวาของผม เดินเข้ามาขณะที่ผมกำลังนั่งขัดปืนอยู่ในห้อง อืม ผมตอบสั้นๆด้วยความรำคาญ ไอ้พนิน ลูกหนี้เจ้าใหญ่ที่ติดหนี้เราไว้สิบล้าน ตอนนี้ธุรกิจของมันกำลังขาดทุน มันขอผัดผ่อนหนี้เรา แต่มัน เอ่อ มันเสนอว่า ยุพูดติดติดขัดขัด มีอะไร ผมถามแล้ววางปืนลงบนโต๊ะทำงานก่อนมองหน้ายุด้วยสายตากดดันปนรำคาญ คือมันขอผัดดอกด้วยการส่งแฟนมันมาให้นาย แทนช่วงที่มันไม่มีจ่ายอะครับ อ๋อ เพราะแบบนี้นี่เอง ยุถึงไม่กล้าพูด เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับ นายเองก็คงไม่ชอบ ยุพูด ใช่ ผมไม่ชอบเอามากๆ ไอ้บ้านนั่นมันคิดยังไง ถึงกล้าเอาผู้หญิงที่มันรัก มาแลกกับเงินหยาบๆพวกนี้ นายว่ายังไงครับ ยุถามผม ผู้หญิงคนนั้นคือใคร ผมถาม เพราะแค่อยากรู้เฉยๆ นี่ครับ ยุส่งรูปใบหนึ่งมาให้ผม คนในรูปคือผู้หญิงที่หน้าตาอ่อนหวานและน่ารัก นี่ นี่มัน พอผมเห็นก็จำได้ทันทีว่าเธอคือ ฝัน เพื่อนสมัยเรียน เธอเป็นทั้งนักเรียนดีเด่น และประธานนักเรียน และเธอคือคนที่ผมแอบชอบในตอนนั้น แต่พ่อผมค่อนข้างเกเร เลยไม่ค่อยเป็นที่สนใจของฝันเท่าไหร่นัก นายรู้จักเหรอครับ ยุถาม พาตัวเธอมา ผมไม่ได้คิดที่จะล่วงเกินเธอ แค่เพราะเศษเงินนั้น แต่ผมอยากพาเธอออกจากผู้ชายเฮงซวยคนนั้น คนที่ส่งแฟนตัวเองมาขัดดอกกับเจ้าหนี้ มันเลวจริงๆ ณ ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ฝันนั่งรอพนินอยู่ในร้านอาหาร เตรียมตัวสำหรับการฉลองครบรอบสามปีของเราสองคน ฝันมารอ ยี่สิบนาทีแล้ว เขาก็ยังไม่มา ฝันนัดพนินไว้สองทุ่ม โทรไปเขาก็ไม่รับ แต่ฝันก็เข้าใจเขาคงจะงานยุ่งอยู่ ตอนนี้บริษัทของพนินสถานการณ์ไม่ค่อยดีนัก ผ่านไปถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คุณคะ ร้านปิดแล้วนะคะ พนักงานในร้านเดินมาบอกฝันที่ยังคงนั่งรอพนินอยู่ที่เดิม เพราะเกรงว่าถ้าเขามาจะไม่เจอ ฝันเงยหน้ามองพนักงาน อ๋อค่ะ ฝันเดินออกมาหน้าร้านด้วยความกังวลใจว่าพนินจะเป็นอะไรหรือเปล่า โทรหาก็ไม่รับสาย ระหว่างที่ออกมาหน้าร้าน ฝนก็เริ่มตกปรอยๆ ขอโทษนะครับ ผมขออะไรหน่อย ระหว่างที่ฝันกำลังเดินไปซอกตึก เพื่อเอารถที่จอดอยู่ มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาฝัน มีอะไรเหรอคะ ฝันไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อน คุณเป็นแฟนของนายพนินหรือเปล่า ผู้ชายคนนั้นถาม ทำไมเขาถึงรู้จักพนินนะ ฝันคิด ใช่ค่ะ คุณมีอะไรหรือเปล่า ฝันถามด้วยความสงสัย ตุบ หลังจากที่ฝันพูดจบ ชายคนนั้นก็ต่อยเข้ามาที่ท้องของฝัน โอ๊ย ฝันจุกมาก จนล้มลงไปกับพื้น แก แกเป็นใคร ฝันโดนมันอุ้ม เพื่อจะพาไปที่ไหนสักแห่ง เฮ้ย มีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งมาแย่งตัวฝัน เขาแย่งฝันแล้วอุ้มไว้ และมีผู้ชายอีก สามสี่ คนเข้ามารุมทำร้ายคนที่ทำร้ายฝัน ฝัน ฝัน เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ผู้ชายที่อุ้มฝันรู้จักชื่อฝันด้วย ฝันอยากจะตอบและพยายามมองหน้าเขาชัดๆ แต่เหมือนว่าฝันกำลังจะหมดสติ ณ บ้านเบนจามิน เวลา เก้านาฬิกา ฝันลืมตาตื่นขึ้นมาในห้องนอนสีดำห้องหนึ่ง ที่นี่มันที่ไหนกัน ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี้ได้ ฝันคิด โอ๊ย เมื่อฝันลุกขึ้นมาก็เจ็บที่หน้าท้อง อ๋อ นึกออกแล้ว เมื่อคืนหลังจากที่ออกจากร้านอาหาร ฉันโดนคนทำร้าย แล้วก็มีคนมาช่วยฉันไว้ทัน ก่อนที่ฉันจะหมดสติไป ฝันเปิดเสื้อขึ้นมา เห็นหน้าท้องของตัวเอง เป็นรอยช้ำๆเขียวๆม่วงๆ มันยังเจ็บๆอยู่ ก๊อกก๊อกก๊อก ระหว่างที่ฝันกำลังนั่งคิดทบทวนอยู่ ก็มีเสียงประตูดังขึ้น มีผู้หญิงคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามา เป็นผู้หญิงอายุราวๆห้าสิบกว่า เธอเดินเข้ามาทักทาย สวัสดีค่ะนายหญิง เธอไหว้ฝัน แล้วเรียกฝันว่านายหญิง ฉันไม่ใช่นายหญิง ฝันงงแล้วพูดออกไปด้วยเสียงแข็ง ไปทานข้าวกันเถอะค่ะ เธอยิ้มก่อนที่จะพูด ไม่ไป ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น นอกจากออกไปจากห้องนี้ มาเถอะค่ะ อย่าให้นายต้องโมโหเลย นายเหรอ นายไปถึงคนที่อุ้มฉันแล้วเรียกชื่อฉันหรือเปล่า ฝันเดินตามแม่บ้านคนนั้นออกไปที่ห้องอาหาร ณ ห้องอาหาร ฝันเดินเข้ามาเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งที่โต๊ะกินข้าวโต๊ะใหญ่ มีเพียงแค่เขาที่นั่งอยู่คนเดียว และมีลูกน้องยืนอยู่รอบๆสี่คน คนนี้สินะนาย ที่ป้าแม่บ้านพูดถึงเมื่อครู่ ฝันยืนมองหน้าเขา ทำไมหน้าเขาคุ้นจัง นั่งสิ เขาพูดกับฝันด้วยเสียงเข้ม จับฉันมาทำไม ฝันต้องการรู้เลยถามไปตรงๆ กินข้าวก่อนเถอะ หิวละ อย่าถามอะไรให้น่ารำคาญ เขาไม่ตอบ แต่เอาช้อนมาตักข้าวกินหน้าตาเฉย เพร่ง ฝันจับจานปาลงกับพื้น จนจานข้าวแตก นี่เธอทำบ้าอะไร ผู้ชายคนนั้นลุกขึ้นถามด้วยความโมโห แกก็ปล่อยฉันไปสิ ฝันตะโกนใส่หน้าเขาด้วยความโมโหเหมือนกัน แต่ฝันเองก็กลัวอยู่ในใจ บอกให้เลิกพูดอะไรที่น่ารำคาญสักที เขาเข้ามากระชากแขนฝัน ปล่อย ปล่อย ปล่อยฉัน ฝันโวยวายและดิ้นสุดแรง ปล่อยฉัน หยุด บอกให้หยุดไง เขาพยายามทำให้ฝันหยุดโวยวาย ปล่อย ฝันตะโกนสุดเสียง ก่อนจะอ่อนแรง แล้วกำลังจะล้มลงกับพื้น ฝัน ฝัน แต่เขาประคองฝันไว้ ก่อนจะเรียกชื่อฝัน เขารู้จักชื่อฝันจริงๆด้วย เขาเป็นใครกันแน่ ฝันคิด ฝันเงยหน้ามองผู้ชายคนนั้น ก่อนที่จะหมดสติไปอีกครั้ง ณ ห้องนอนของฝัน นายท่านจะเอายังไงต่อคะ ป้าแม่บ้านถามผม ระหว่างที่ผมกำลังนั่งดูฝันที่นอนหมดสติอยู่ข้างเตียง หมายความว่าไงครับ ผมถามกลับ ก็ถ้านายหญิงตื่นขึ้นมา ก็คงจะโวยวายอีกแน่ๆ คงต้องอธิบายให้เธอเข้าใจนะคะ ป้าแม่บ้านบอก อ๋อ คงหมายถึงให้ผมอธิบายให้ฝันเข้าใจว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่น่ะเหรอ จะบอกเธอยังไงล่ะ จะบอกว่าแฟนเธอยกเธอให้ผม เพื่อที่จะเอามาขัดดอกน่ะเหรอ ถ้าแบบนั้นเธอคงเสียใจมากๆแน่ๆ เรื่องนั้นเธอจะเข้าใจยังไงก็ปล่อยเธอไปเถอะ ผมยอมให้เธอเกลียดผมดีกว่า ที่เธอจะต้องมารู้ความจริงแล้วเสียใจ ณ ห้องทำงาน ตกลงรู้หรือยังว่าคนที่ดักทำร้ายฝันตอนออกมาจากร้านอาหารคือใคร ผมถามยุลูกน้องคนสนิทของผม เพราะคืนนั้นที่ผมตั้งใจจะพาฝันมาที่บ้าน แต่ดันไปเจอฝันกำลังถูกผู้ชายคนหนึ่งทำร้าย และกำลังจะลักพาตัวเธอไป เป็นคนของไอเสี่ยบัญชาครับ มันคงได้รับข้อเสนอเดียวกันกับนาย ก็เลยไปดักรอนายหญิงเหมือนกับเรา ยุตอบ ไอ้เลวเอ้ย ผมพูดมาด้วยความโมโห เหมือนมันจะรู้แล้วว่าคุณฝันอยู่กับเรา มันคงจะไม่กล้าทำอะไรแล้วครับ ยุบอก ลองให้มันทำสิ ถึงผมจะอายุน้อยกว่า แต่ผมไม่เคยยอมใคร แล้วนายจะเอายังไงต่อครับ ยุถาม เรื่องอะไร เรื่องที่จะบอกฝันว่า จับตัวมาทำไมนะหรอ อยากจะเข้าใจยังไงก็ช่างเถอะ ผมไม่สนว่าเธอจะมองว่ายังไง จะมองว่าผมเลวหรือเปล่า เพราะในสายตาเธอ ผมก็เลวมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เปล่าครับ ผมหมายถึงเรื่องงาน เรื่องคนที่บ้าน ถ้าคุณฝันหายมาแบบนี้คงแย่แน่ๆครับ ที่อยู่พูดก็ถูก เรื่องงานไม่เท่าไหร่หรอก ฉันมีเงินให้ฝันใช้สบายไปทั้งชาติ แต่เรื่องที่บ้านนี่สิ เพราะฝันอยู่กับน้องชายแค่สองคน พ่อกับแม่เธอประสบอุบัติเหตุตอนเธออยู่ม หก ก่อนที่จะเข้ามหาลัย หลังจากนั้นเธอก็ต้องดูแลน้องชายวัยสิบขวบด้วยตัวเอง ตอนนี้น้องชายเธอคงอยู่มัธยมแล้ว ไปตามดูคนให้ฉันหน่อย ผมสั่งตามติดฝิน น้องชายของฝันที่ต้องอยู่บ้านคนเดียว เพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย ครับนาย ยุรับคำสั่งแล้วรีบทำตามที่ผมบอกทันที ห้องนอนของฝัน ฝันรู้สึกตัวเหมือนมีคนกำลังเช็ดตัวให้ ฝันเลยลืมตาขึ้นมา ก็เห็นป้าแม่บ้านกำลังเช็ดตัวให้ฝันอยู่ ออกไปนะ ฝันปัดผ้าเช็ดตัวกระเด็น ทำไมถึงจับตัวฉันมา บอกมาเดี๋ยวนี้ ฝันกระชากป้าแม่บ้านอย่างแรง เพื่อจะเค้นหาความจริงให้ได้ ถึงคุณจะฆ่าให้ฉันตาย ฉันก็ไม่บอกหรอกค่ะ แต่ป้าแม่บ้านก็ไม่มีท่าทีว่าจะบอก โถ่ย ฝันนั่งลงด้วยความหงุดหงิด รู้แค่ว่าอยู่ที่นี่ปลอดภัยก็พอ ป้าแม่บ้านพูดก่อนที่จะเดินออกจากห้องฝันไป ปลอดภัยบ้าบออะไร มาจับกันไว้แบบนี้ ฉันจะทำยังไงดี ต้องหนีจากที่นี่ให้ได้ ฝันคิด แค่ตอนแรกก็โดนลักพาตัวซะแล้ว เรื่องจะเข้มข้นมากมายขนาดไหน อย่าลืมติดตาม ช่องนิยายเสียงเสน่หา บาย Kawisara ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ